เอาล่ะคุณอาร์ต
ครับผม
สังเกตไหมว่าตอนนี้เนี่ยอาณาจักรของเราเนี่ยมันดูโล่งโจ้งขึ้น
อ่า
ดูเห็นไหม
มันโล่งแบบมันโล่งมากแบบมันโล่งผิดปกติป่ะคุณนี้ว่ามันมีอะไรเปลี่ยนไปป่ะล่ะ
ผมว่านะเว้ยหลายคนเนี่ยอาจจะตามไม่ทันคุณอาร์ตเดี๋ยวผมเนี่ยจะอธิบายให้ฟังเป็นฉากๆก็คือตอนนี้เนี่ยอาณาจักรของเราเนี่ยได้พัฒนาไปไกลมากจนเรียกได้ว่ามีกำแพงชั้นที่2เป็นที่เรียบร้อยคุณอาร์ต
จัดมา ใช่ครับผมเป็นไงแล้ว
นี่คุณตามผมมานี่คุณตามผมมาคุณทำอะไรอ่ะ
มีคนถอดหินให้ผมขึ้นมานี่เมื่อกี้
อ๋อนี่เว้ยคุณอาร์ตผมจะอธิบายให้ฟังแบบสั้นๆง่ายๆเลยนะ คือในช่วงที่เราหายไปเนี่ยมีการพัฒนาอาณาจักรนะฮะเราได้แบ่งตัวเมืองของเรานั้นเนี่ยเป็น2ชั้น
ใช่ครับผม
ชั้นในเนี่ยคือตัวเมืองของเราที่มีโรงนอนพร้อมกับเหมืองขุดใต้ดินนะฮะ
ใช่ครับ
ส่วนชั้นนอกของเราฮะคุณมองนี่ไปนี่คุณมองตั้งแต่มุมนี้ไป
อ่า อ่า
มองไปทางขวาแพนกล้องไปทางขวาคุณอาร์ต
แผ่นกล้องไปทางขวา
เห็นไหมนี่คือไร่ข้าวของเรานะคือเรานั้นเนี่ยจะแบ่งตัวเมืองชั้น2ของเรานั้นเนี่ยให้กลายเป็นนะฮะพื้นที่ในการเพาะปลูกเว้ย
เออ นี่เป็นไงมีการแบ่งชั้นเท่า
นี่คุณตามมา นี่ตรงนี้นี่มีไร่เบอร์รี่นะฮะรอคอยคุณอยู่อีกด้วยนะจะบอกให้
เออ ไล่อย่างกว้างขวางจะจัดผมบอกเลย
ผมบอกเลยว่ามันเป็นการขยายอาณาจักรของเราเนี่ยที่กว้างใหญ่มากนะฮะเรียกได้ว่าก็วุ่นวายกันพอสมควรแต่เสียอย่างเดียวฮะคุณอาร์ต
แล้วดูตรงนี้ ครับเสียงเดียวตรงไหนฮะ
คือไม่ได้อัด <laughs> คือไม่ได้อัดมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยมีตัวคลิปอยู่เดี๋ยวเอาไว้เนี่ยถ้าใครอยากจะดูนะฮะ
ครับผม ครับผม
สามารถไปตามดูได้ที่ช่องคุณอาร์ตก็แล้วกันนะ
ใช่ครับผมช่องผมอัดไว้นะฮะมีคนลืมอัดแต่ผมอัดอยู่นะครับผม
แล้วก็สำหรับในวันนี้คุณอาร์ต
ครับ
เป้าหมายของเรานะเนื่องจากว่าตอนนี้ฮะสังเกตว่า Colony Point ของเรานะเนี่ยมีความจุถึง 8,000
ใช่ครับ
เพราะว่าพวกเราเนี่ยได้ทำการอัปเกรดไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
คุณดูนี่คุณดูก่อนอื่นคุณดูตรงนี้คุณเห็นชุดเขียวไหมมา 3-4 ตัวติดคุณดู
บอกเลยว่าซอมบี้นะเนี่ยก็บุกเข้าเมืองของเราไม่ได้คุณอาร์ต
เพราะอะไรครับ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 
เฮ้ยหรือว่าได้วะหรือว่าได้วะทำไมมันมาเยอะๆวะเนี่ย
เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับทำไมเราถึงบุกไปได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยมาว่ะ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 
เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย
มาก็ล่วงครับ
เดี๋ยว นักธนู1 2 4ตัวไม่พอ
ไม่พอฮะรีโหลดอยู่
เฮ้ยผมว่านะปัญหาของเราเนี่ย
ครับ
ในวันนี้คุณอาร์ต
ครับผม
เราน่าจะต้องอัปเกรดการป้องกันก่อนแล้ว
แน่นอนมาแล้วอย่างเงี้ยชุดเขียวมากันเงี้ย
หลังจากที่เรานะเนี่ยขยายพื้นที่ของเราไปเนี่ยเราต้องอัปเกรดการป้องกันของเราแล้วคุณอาร์ต
4 คนไม่พอขอ6 คนได้หรือเปล่า
ปราการด่านหน้าของเราเนี่ยเรียกได้ว่าเริ่มแบบไม่เพียงพอต่อการใช้งานแล้วคุณอาร์ต
ใช่ครับมันถึงเวลาแล้วคุณนี้ตรงจุดนี้เลยไหม
เฮ้ย แต่จะว่าไปเนี่ยเรายังอัพคนไม่ได้นะ
ใช่เราเต็มอยู่ที่50นี่ไง
ตอนนี้เนี่ยประชากรของเราเต็มที่50แต่ผมนะเนี่ยสามารถเพิ่มได้คุณอาร์ตปั๊บเขาให้
เฮ้ย เอามาว่ะมาว่ะ
คุณดู Colony Point ของเราคุณอาร์ต
เหลืออิ่ม
เด้ง24 ชั่วโมงเนี่ย 4,000 กว่า เนื่องด้วยจากนี่คุณอาร์ตเห็นนี่ไหม
4,000 กว่า เห็นจากอะไรครับ
ล็อบสเตอร์ปรุงแต่งคือเรานั้นเนี่ยมีกุ้ง lobster นะที่เราได้ตกปลาขึ้นมานะเอามาปรุงสุกเมื่อปรุงเนี่ยเราก็จะได้แต้ม
อ่า
Colony Point เนี่ยที่แบบเยอะมากมายมหาศาลคุณอาร์ต
จริงเยอะจะจัดเลยอ่ะคุณเด็ด
เอาเป็นว่านะผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยเราเพิ่มประชากรได้และผมนั้นขอเพิ่มจำนวนนักธนูนะฮะเรียกได้ว่าเป็นการ์ดช่วงกลางคืนเนี่ยเอาไว้นี่เลยคุณอาร์ตบนกำแพงของเรา2ตัว
ครับ เออสองตัวว่ะ
เพิ่มอีก 2 ตัว
สองตัวว่ะ
แล้วเราก็จ้างประชากรเพิ่มขึ้นมาเลยนะฮะอีก2คนปั๊บ
อ่ะ
เท่านี้เอ้ยเดี๋ยวจ้างไม่ได้คุณอาร์ต
อ่ะจ้างไม่ได้เตียงมีแค่50อยู่ตอนนี้
คือหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันมีเตียงมาวางอยู่ข้างนอกนะฮะ
<laughs> คุณบอกเขาไปสิคุณบอกเขาไปสิ
โรงนอนเต็มฮะคุณอาร์ต
<laughs> ใช่ครับผมดูลงนอนเต็ม
เอาละสิ่งที่เราจะทำกันในวันนี้คุณอาร์ต
ครับ
ผมคิดว่าเรานั้นเนี่ยจะเก็บ Colony Point นะเพื่อทำการอัปเกรดนะฮะ อัปเกรดความจุของการเก็บแต้มของเราเว้ย
อ๋อ 8,000ยังไม่พอ
ให้ได้สัก 10,000 ใช่ถ้าเราได้10,000นะคุณอาร์ต
ครับ
ต่อไปครับเราเนี่ยจะสามารถอัปเกรดนะฮะขยายอาณาเขตของเราไปได้อีกขั้นหนึ่ง
อ๋อเราจะขยายอาณาเขตเพิ่มว่างั้นเถอะ
ถูกต้องฮะแต่ในระหว่างนี้ฮะเนื่องด้วยการบุกของซอมบี้เนี่ยมันเริ่มเยอะ
ครับผม ครับ
เรานั้นจะต้องมาทำการปรับปรุงนะฮะพื้นที่ด้านหน้าของเรากันสักหน่อยคุณอาร์ต
คุณจะปรับปรุงยังไงดิคุณบอกผมดิ
คือตอนนี้เนี่ยทางเข้าเนี่ยด้วยการที่เราเนี่ยมีกำแพงถึง2ชั้นแต่
อ่า
เราเนี่ยทำทางเข้าให้ซอมบี้นั้นเนี่ยสามารถเดินทะลุเข้ามาได้เลยในชั้นเดียว
อ่าใช่ครับผม
คือมันค่อนข้างเปล่าประโยชน์ในตอนนี้ฮะ
อ่าเขามีแผนว่าเขาจะวงกดอีกแล้วปะเนี่ย
อา ใช่ฮะเรานั้นเนี่ยจะต้องขยายทางเข้าด้านหน้าของเรานะเพื่อ
เอ้ย
ทำให้ซอมบี้ของเราเนี่ยมันเดินเข้าถึงได้ยากยิ่งขึ้นเว้ยคุณอาร์ต
อ๋อมันเดินเข้าถึงได้ยากมาทีก็มาเป็นกลุ่มใช่ไหม
เออคุณอาร์ตก่อนอื่นเลยนะฮะสิ่งที่เราจะทำนะฮะเราต้องทำทางเข้าใหม่ก่อนนะด้วยการที่เราเนี่ยเพิ่มหน่วยนักธนูของเราเป็น6ตัวในช่วงเวลากลางคืน
ครับผม ครับผม
ไหนดูซิพื้นที่ขยายของเราอุ๊ย ขยายออกมาเท่านี้จริงๆนี่ มันก็เกินพื้นที่ของเราแล้วนะเว้ยคุณอาร์ต
อ่าใช่สิมันก็เกินนะเด
เอ๊ะทำยังไงดีวะเนี่ยเอาเป็นว่าเพิ่มไปอีกนิดหนึ่งแล้วกันคุณอาร์ตไหนๆก็ไหนๆแล้วให้ซอมบี้นั้นเนี่ยมันได้กระเสือกกระสนนิดหนึ่ง
เออแต่คุณต้องทำให้มันขึ้นได้ด้วยนะกระเสือกกระสนนะ
เออเดี๋ยวผมจัดให้เลยคุณอาร์ต
เออลำแจ่มเลย
ผมว่านะเว้ยเราอาจจะทำตรงนี้ได้ไม่เยอะ
เพราะทำไมอ่ะ
หินเราน้อยมาก
น้อยเลยเหรอ
เออตอนนี้หินเราเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณนะครับโอ้โฮเรียกได้ว่าแบบ
เฮ้ย
เหลืออยู่ประมาณ200เองอะคุณอาร์ต
มันไปหายไปไหนหมดวะเนี่ย
ก็ดูกำแพงชั้น2ดิคุณอาร์ตนี่แบบเราขยายอาณาเขตของเราออกมาเนี่ยมันก็แบบเอามาใช้ทำกำแพงหมดไง
เออว่ะ นี่ผมลืมไปเลยเนี่ยว่าเราใช้หินทำกำแพงกันขนาดนี้
เนี่ย นี่ นี่คุณดูแถบทะเลตรงนี้ดิอื้อฮือ
อ๋ อ
นี่คือเรามีพื้นที่ที่เป็นน้ำเพิ่มขึ้นแล้วนะ
อ่าใช่ครับผมเตรียมพร้อมที่จะตกปลากันแบบอิ่ม
แล้วผมบอกเลยว่าในโซนตรงนี้นะคุณอาร์ตคุณมายืนตรงนี้นี่ผมจะชี้ให้ดู
ๆอ่า อ่าเขาจะชี้ว่ะเขาจะชี้ว่ะอ๋อมา
นี่
ไหนชี้ไหน
นี่คุณมองตรงนี้ขึ้นไปคุณเห็นไหมมันเป็นแบบเนินค่อนข้างชัน
ใช่ครับ
คุณเคยเห็นแบบโคลอสเซียมไหม
คอลเซียมคืออะไรวะเอางี้ก่อน
โคลอสเซียมที่มันแบบว่าให้แบบว่าเขาเรียกว่านักสู้เนี่ยมาต่อสู้กันน่ะ
อ๋อนึกออกแล้วอ่ะงั้นอ่ะ
ผมจะเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยให้มันดีไซน์ออกมาเป็นเหมือนท่าเรือผสมผสานกับโคลอสเซียม
อ๋อ
คือมันเป็นแบบมันจะเป็นครึ่งวงกลมของโคลอสเซียมเว้ยแล้วเป็นพื้นที่ในการที่ประชากรเนี่ยเข้ามาทำอุตสาหกรรมทางการท่าอยู่แถวนี้
อ่ะ อ๋อมันทำงานได้ด้วยเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นการตกปลาหรือว่าตักน้ำเนี่ยผมเนี่ยจะให้เขาเนี่ยมากระจุกอยู่ที่ตรงนี้เป็นโซนท่าเรือของเราเว้ย
อ๋อ เป็นโซนที่ทำอะไรเกี่ยวกับน้ำก็คือมาตรงนี้ให้หมดว่างั้น
ถูกต้องถูกต้องฮะจะว่าไปคุณอาร์ต
ว่าไง
เกือบลืมให้เขาขุดนี่สิ่งที่เรียกว่า clay เว้ย
อ๋อเออว่ะดินนุงดินเหนียวคุณขุดแล้วสั่งให้เขาขุดยัง
เราต้องการ clay อยู่ไหนวะคุณอาร์ต
นี่คุณนี่เครอยู่นี่นี่สีเทาข้างล่างนี่
ไหนดูสิ ไหน
เห็นว่าที่ผมเหยียบอยู่
เนี่ย คุณอาร์ตคุณสั่งให้มีประชากรของเราเนี่ยมาขุด clay เลยเว้ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราต้องการอย่างเร่งด่วนเลยนะคุณอาร์ตปั๊บผมวางกล่องให้แล้วนะฮะ
ได้เลย เออสวย
เมื่อเราได้ clay แล้วเนี่ยเราจะสามารถสร้างเป็นพวกอิฐบล็อกอะไรพวกนี้ได้เว้ย
คุณไปตั้งเตียงผมไปตั้งเตียงก่อนแล้วกันงั้นอ่ะ
ตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยนะคุณอาร์ตว่าเรานะเนี่ยจะไม่ทำการไอ้นี่เว้ยจะไม่ทำการเพิ่มประชากรให้เยอะมากกว่านี้
เราจะเพิ่มแบบแค่พอเหมาะพอเจาะพอนี่
ถูกต้องฮะเพราะว่าด้วยยิ่งประชากรเยอะเนี่ยการกินอาหารเนี่ยมันก็ต้องเยอะตาม
ใช่ครับผม
และเมื่อเยอะตามเนี่ยเราต้องมีพื้นที่ในการปลูกข้าวหรือว่าปลูกทำอาหารเนี่ยเยอะตามขึ้นไปอีก
ใช่ครับคุณนี้ครับ
และด้วยตอนนี้พื้นที่อาณาเขตของเราเนี่ยมันยังเล็กอยู่เมื่อมันเล็กอยู่แบบนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามันก็จะไม่เพียงพอต่อการใช้งานเว้ย
ใช่สิครับผมแน่นอนเลย
แต่ตอนนี้ฮะคุณอาร์ต
ฮะ
แต้ม point เราเต็มแล้วอัปเกรดปึ้ง
โอ้
10,000 คุณอาร์ตบอกเลยว่ายาวๆไปนะฮะบอกเลยว่าในอีก2วันเนี่ยเราก็จะสามารถขยายอาณาเขตได้แล้ว
โห
เฮ้ย
อาณาเขตนี่มันใช้เท่าไหร่เนี่ยสรุป10,000
8,750
อ๋ออย่างนี้นี่เองคุณนี้
เอาล่ะคุณอาร์ตตอนนี้ฮะนักธนูของเราเนี่ยประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เราต้องมาดูแล้วเราว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วทางเข้ามันขึ้นได้หรือเปล่า
อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้เปล่าวะเดี๋ยวนะเช็คก่อน
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยขึ้นได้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 มาละมาละเออซอมบี้ผมมาละ
เช็คก่อนมัน ขึ้นได้ใช่ไหม โอเคมันเดินขึ้นมาแบบนี้คุณดูฮะนักธนูของเรานี้ด้านบนยิงเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างนะฮะ
เออยิงไปหนึ่ง ข้างล่างยิงซ้ำโธ่
แล้วแถมยังมีด้านล่างอีกนะผมว่าเดี๋ยวดีไม่ดีนะผมย้ายด้านล่างอีก2ตัวขึ้นไปไว้ด้านบนเนี่ย น่าจะช่วยสามารถทำการยิงได้ดีกว่ารอพวกเขาเนี่ยเดินเข้ามาเว้ย
ชัวร์หรือเปล่าชัวร์หรือเปล่าคนนี้ชัวร์หรือเปล่า
ดีไหม เอาล่ะยกเลิกไปให้หมดและตอนนี้นะฮะ
ครับผม
บอกเลยว่าเราก็จะมีนักธนูเนี่ยนั่งจุ้มปุ๊กอยู่บนกำแพงเนี่ยรอยิงซอมบี้ให้เราเนี่ยถึง4ตัวด้วยกันแล้วก็ในป้อมปราการของเราเนี่ยอีก2ตัวเว้ย
เอาว่ะ มาแล้ว ได้เลยคนนี้โอ้โหขึ้นกันมาแบบอิ่มๆเลยนี่เป็นไง
โอ้โหดู ยิงทะลุกำแพงลงไปนี่แบบนอนหมอบกราบกันหมดเลย
เออเป็นไงอ่ะเต็มเน้นเต็มคำมาโท
ฮะ
สบายสบายแล้วงานนี้
เอาล่ะมาเช็คกันซิว่ามีสิ่งอะไรที่เราขาดเหลือกันบ้างนะตอนนี้ barley farm ของเราเนี่ยมีบาเล่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ข้าวของเราก็มีเยอะแล้วขนนกนี่เรียกได้ว่าเหลือกินเหลือใช้
ดีแล้วดีแล้วเด๋อดีกว่าขาด
เฮ้ย แป้งว่ะแป้งเริ่มน้อยนะคุณอาร์ต
แป้งทำไม แป้งเริ่มน้อยเหรอคนโม่แป้งเรามันไม่พอ
สังเกตไหมข้าวมันเยอะแต่แป้งเนี่ย27
มันไม่ยากก็จ้างโม่เพิ่มสิครับ
วางไป1ปึกเฮ้ยจะว่าไปเนี่ย
ว่าไง
เราควรจะเริ่มจัดโซนอาหารได้เลยไหม
โซนอาหารอย่างนั้นเหรอเฮ้ยน่าสนใจนะน่ะ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นโซนผลิตอาหารเว้ยคุณอาร์ต
เออเป็นโซนเหมือนโซนห้องครัวอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าสมมุติเรามีโซนผลิตอาหารนะครับเราก็จะแบบสามารถแบบทำงานได้ดู
ครับ
professional ยิ่งขึ้น
จริงคุณเฮเรา manage กันได้ง่ายไงเราเดินไปตรงนี้อ๋อนี่ตรงนี้โซนอาหารนะเราก็
อา
manage ไปเต็มที่
ถูกต้อง เอาล่ะผมเนี่ยจะเริ่มสร้างแล้วนะผมขอตั้งไว้มุมนี้ก็แล้วกันนะครับนี่ๆๆๆคือตอนนี้เนี่ยจริงๆเราเนี่ยเริ่มมีไม้เคลือบแล้วนะ
อื ม เอ้ยไม้เคลือบเราเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวนะ
เออเริ่มมีแล้วไหนดูซิ เราเนี่ยมีไม้เคลือบอยู่ที่11ชิ้นนะเยอะตรงไหนวะเนี่ย
โหยังไม่ถือว่าเยอะไอ้บ้า
ก็ถือว่ามีไง
อ๋อถือว่ามีแต่ไม่ได้หมายว่ามันเยอะ
ถือว่ามีไม่ได้บอกว่าเยอะถือว่ามี
อ่า
เอาล่ะผมคิดว่านะขนาดของเราเนี่ยควรจะเอาใหญ่สักแค่ไหนดีคุณอาร์ตไหนลองนับสิเราต้องมีเตาเนี่ยเตาสัก2เตาใช่ไหมตอนนี้ที่บด3
อ่ะ เตาหนึ่งสอง
ผมว่าที่บด3เตา 3ดีไหมเผื่อไว้
เออดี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 
อาในอนาคตเนี่ยเราต้องแบบเผื่อไว้ก่อนนะไหนเช็กซิตอนนี้ทำไม Colony Point มันขึ้นช้าจังวะเนี่ยอ๋อประชากรอาจจะหลับอยู่
อืมใจเย็นๆดิเราอ่ะ
อาเอาล่ะผมเนี่ยจะกะๆพื้นที่ไว้ก่อนก็แล้วกันนะ
ได้เลยคุณนี้ไหนคุณดูดิ สามสามก็หกอ่ะมันต้องมีพื้นที่หกแล้วอ่ะ
ดีครับผมเนี่ยจะเอาไม้วางสมมุติว่าเป็นเตานี่1เตา2เตา 3เตาที่บดอีก1
อ่า ใช่
2 3
อ่ะ
เฮ้ยโอ้ผมวางพอดีขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย
เออเนี่ยมีพื้นที่ให้หายอกหายใจกันด้วยไง
โอ้โฮนี่ๆๆๆๆปั๊บๆๆๆแล้วก็นะครับเดี๋ยวนะ
อ่ะคุณทำทาง
เราต้องมีกล่อง
คุณทำทางเข้า
เราต้องมีกล่องเก็บของคุณอาร์ต
ใช่
เอางี้ กล่องเนี่ยผมจะวางไว้ด้านหลังปึ๊บตรงนี้2 ที่
อืม แล้วคุณก็วางเตาตรงฝั่งนี้ฝั่งตรงข้ามได้อีกถ้าเกิดในกรณีที่คุณต้องการขยายอ่ะ
เฮ้ยโอ้โฮ Mega Clever
เออเป็นไงอะคุณวางกึ่งกลางแล้วก็เนี่ยมีคนมายืนทำตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งในกรณีที่แบบ
ถูกต้องเผื่อว่าเราจะขยายใช่ไหมเราต้องเผื่อพื้นที่ไว้
ทรัพยากรเราแบบ อ่ะ ใช่เลยคุณนี้ใช่เลย
แล้วทางเข้าอะเข้าทางนี้ไหม
ก็เข้าทางนี้เลยกึ่งกลางเออเป็นไง
ปึ๊บ นี่เลยปึ๊บ เข้ามาทำงานตรงนี้ปึ๊บปั๊บๆๆๆแล้วปั๊บๆๆๆโอ้โฮ
ใช่ เออ
ถือว่าตอบโจทย์ไหมคุณอาร์ต
easy พวกเราอะ
บอกเลยว่ารื้อนี่ทิ้งเลยครับคุณอาร์ตปั๊บๆๆๆๆหาเตาก่อน
เขาลือแล้วว่ะเขาลือแล้วว่ะ
เตา oven เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณอาร์ต
อะไรคุณนี้
นอกจากเตาเนี่ยนะมันยังมีสิ่งที่เรียกว่านะครับหม้อต้มด้วยนะ
เออว่ะหม้อต้มฝั่งนี้ไหมหม้อต้มเรามีกี่อันดีวะ
เออ หม้อต้มเนี่ยเราต้องมีเขาเรียกว่ามีสัก2ไหม
มีสักสองก็เนี่ยตรงนี้ไงพื้นที่หายใจของคุณ
เพิ่มปริมาณอาหารไหนดูซิ
เนี่ย
อ๋อซ้ายขวาเนี่ยเหรอสุดมุมเนี่ยได้นะ
เออ เนี่ยซ้ายขวาเออ
โอเค เรียกได้ว่านะทุกอย่างเริ่มตอบโจทย์เราจะค่อยๆตอบโจทย์เราแล้วคุณอาร์ต
เออเนี่ยคุณทำพื้นที่จากตอนแรกมีไว้หายใจคุณวางของเพิ่มได้
เออ
easy เด้อ
เอาล่ะนี่ฮะวางที่บดไป2อันตรงนี้แล้วก็เตาทำอาหารอีก2จุดตรงนี้
ซ้ายขวา
ปั๊บ
เออ
<clears throat> เอาล่ะคุณอาร์ตเสร็จแล้วตอนนี้เรียกได้ว่าพื้นที่ทางการทำอาหารของเรานะเนี่ยดูแบบ professional ขึ้น
ไปยกเลิกผมนี่ยกเลิกก่อนเลยหนึ่ง
คุณนี่รื้อทิ้งมาให้หมดเลยคุณอาร์ตไอ้ที่มันวางอยู่ตรงนู้นเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยโยกย้ายประชากรนะฮะเข้าสู่ห้องครัวของเราเลย
เฮ้ยนี่หรือเก็บนี่คือมันจะไปทำงานส่วนที่มันต้องทำเลยปะ
ใช่มันจะไปทำงานในส่วนที่แบบว่าเราเนี่ยวางไว้เลยเว้ยคุณอาร์ตผมบอกเลยว่ามาแล้วคุณอาร์ตมาเดินมาแล้ว
เออเดินมาแล้วว่ะ
มาเดินอ้อมไปไหนวะเนี่ย
นะเอามัน
มันเดินปีนกำแพงว่ะคุณอาร์ต
เออกับประตูมีก็ไม่เข้ากันนะพวกเราอ่ะ
เดี๋ยว ปิดประตูก่อนเออปิดก่อนปิดก่อนไอ้พวกนี้เนี่ยมัน
เออ
เกินไปเกินไป
มันจะเฟี้ยวเกิน
เออ บอกให้เข้าตามตอกออกทางประตู
ไม่เคยจะฟังกันเลย
มาแล้วคุณอาร์ตประชากรของเรามาแล้ว นี่เห็นไหม อืม
นี่อ่ะไปไหน
แล้วมันเดินไปไหนวะน่ะ
เออกินข้าวหรือเปล่า
เออว่ะเป็นไปได้นะผมว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องตั้งโต๊ะกินข้าวไว้แถวนี้สักโต๊ะหนึ่งนะ
เออใช่ไม่งั้นเขาเดินไกลเลยเฮ้ย
อืมน่าสนใจน่าสนใจโอเคตรงนี้นะครับก็น่าจะตอบโจทย์แล้วเดี๋ยวเราวางเตียงยังคุณอาร์ต
มันเดิน อ๋อ ยังอะเดผมกำลังจะวางเตียงเนี่ย
โอเค คุณวางยัง
ยังผมกำลังจะวาง
อ่าผมวางแล้วนะ
คุณวางเลยเตียงอยู่ที่คุณนี่อ่ะ
โอเคเรียกคนเลยคุณอาร์ต
ได้เลยจัดไปคุณเฮ ผมจ้างคนมาแล้ว
นี่ผมกำลังทำส่วนที่เป็นหลังคาอยู่เว้ยให้มันดูแบบสวยหรูไฮโซ
เออ สวยหรูไฮโซก็มาเออ
นี่ครับมาแล้วมาแล้วครับเริ่มมาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ยังไงนี้ยังไงนี้
เอาล่ะเห็นไหมคุณอาร์ตสังเกตนะครับเราเนี่ยทำให้มันเป็นจั่วนะครับการที่เป็นจั่วเนี่ยมันจะทำให้มีพื้นที่ในการระบายความร้อนเนี่ยควันมันขึ้นมาไงควันมันขึ้นมามันก็จะแบบได้ขึ้นไปถ้าสมมุติว่าเป็นพื้นเรียบๆเนี่ยควันมันก็จะอัดๆกันข้างล่างเห็นไหม
ครับ อ๋อ แล้วก็คือคนที่อยู่ก็คือจะหายใจไม่ออก
เออ คิดเผื่อ ใช่ถึงแม้ว่าจะไม่จำเป็นก็ตามแต่เพื่อ
เอาเราต้องเน้นสวย
เอาล่ะคุณอาร์ตใกล้จะเสร็จแล้ว
ครับผม ไอ้ยะ
อืม อย่าไปคิดมากคุณอาร์ตบางอย่างเนี่ยเราก็ไม่ต้องสมจริงมากก็ได้
แต่คุณจะทำสมจริงไปแล้ว
โอเคเรียบร้อยครับคุณอาร์ต
ครับผมมาแล้วว่า
โรงอาหารของเราเสร็จไปแล้วนะครับไหนดูซิอื้อฮือชะโงกหน้าเข้าไปดูเห็นไหม
ต้องบอกว่าลงทำอาหารนะเออเป็นไงอุ้ยพวกเราอะของจริง
ทำงานอย่างเป็นระเบียบ เออ เนี่ยบดแป้งนะครับเอาใส่กล่องเรียบร้อยถือว่าทุกอย่างตอบโจทย์มากๆนะสำหรับพื้นที่ในการทำอาหารของเรา
เออใช้กันง่ายทำกันง่ายดีว่ะ
ต่อไปคุณอาร์ต
ครับ
มาดูนี่เห็นไหมเนี่ย
ดูอะไร
ยืนจุ้มปุ๊กทำอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ
เราต้องสร้างโรงเขาเรียกว่าโรงฆากรรมโรงแบบงานฝีมือแล้วว่ะ
ถูกต้องฮะงานฝีมือใช่ไหมมีการ craft นะฮะ
เออ ใช่ตรงนี้
มีการวิจัยเนี่ยการวิจัยก็สำคัญการผลิตเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะฮะ Science Bag นะ Basic Science Bag ที่เราได้ทำการผลิตไว้แล้วก็เป็น smelting ในการหลอมสิ่งต่างๆนานารวมถึงการตัดเย็บเนี่ยต้องมีนะผมว่าเราต้องสร้างขึ้นมานะเนี่ยโรงอาหารมาแล้ว
ใช่มันต้องมี โรงงานฝีมืออ่ะ เฮ้ยคุณทำโรงงานฝีมือแบบเป็นโรงโกดังนะป่ะแบบเป็นพื้นที่
เอาไว้ตรงไหนดีวะ โกดังเหรอโกดังใหญ่ๆเลยเหรอ
เออเป็นพื้น เออเพราะว่าเราอะในอนาคตอะการค้าแต่ละอย่างมันต้องมีมากกว่า2อยู่แล้วเว้ย
อ๋อน่าสนใจคุณนะเอาละฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือโกดังใช่ไหม
ใช่คนนี้
เอาไงกับโกดังดีคุณนะเอาไว้ตรงไหนดีคุณช่วยลองช่วยเสนอสถานที่ที่จะวางโกดังให้ผมหน่อยสิ
เนี่ยเราปูพื้นตรงนี้ให้เรียบเท่าเสมอกันเสร็จแล้วเราก็ทำเป็นลานกว้างใหญ่ๆสักหน่อยหนึ่งเว้ย
อือฮึน่าสนใจเอาเป็นว่า
นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
คุณปูเลย
ได้เลยคุณพูดเองนะผมบอกเลย
คุณจะเอาอะไรปูดีกว่าคุณมีของเหรอ
ก็ผมเอาดินเนี่ยปูเพราะเราจะวางพื้นเป็นดินก่อนเว้ย
อ๋อได้
เป็นหญ้าเดี๋ยวมันจะเฟี้ยวเกินเอาเป็นดินดีฝ่า
เนี่ยผมกำลังลองอยู่นะฮะว่า Digger Area ของเราเฮ้ยคุณอาร์ตได้แล้ว
อ่ะมันได้ไงอ่ะ
คือเราเนี่ยเลือกอาณาเขตเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมากดนะฮะเพื่อให้ประชากรเนี่ยมันมาลงตรงนี้มันมาลงที่จุดข้างหน้า Digger Area เว้ยแล้วนี่ฮะ
อ๋อ
เดินลงมาแล้วคุณอาร์ต
เขาเดินไปแล้วเหรอไหนดูหน่อย
อุ้ยคุณอาร์ต
อะไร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 
มันขุดเร็วมากเว้ยมันขุดเร็วกว่าพวกเราอีก
คุณอยู่ไหน จริงไหมเนี่ย
เนี่ยคุณดูเดี๋ยวอะ เดี๋ยวคุณดูนะ
ผมดู
เนี่ยมันหยิบตรงนี้นะเดี๋ยวผมสั่งให้มันยืนตรงนี้ใช่ไหม
ปึ๊บ เฮ้ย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 
เนี่ย ปุ๊บ ปั๊บคือแบบสะดวกสบายต่อไปนี่คือไม่ต้องเหนื่อยอีกต่อไป
อ้าวโหพวกเราเจอสิ่งที่ช่วยเราแล้วว่ะ
ถึงแม้ว่า มันจะเดินวนไปวนมาเยอะไปหน่อยก็ตามเดี๋ยวผมว่านะ
อืม
เดี๋ยว setting ใหม่ก่อนผมจะให้มันขุดแบบลึกๆเข้าไปเราต้องขุดลึกเข้าไปก่อนเพื่อนำทางมัน
อ๋อ
เราจะได้แบบวางพื้นที่ที่เราต้องการได้เว้ยคุณช่วยปักไฟให้ผมหน่อย
ผมเปิดไฟฮะ นี่ผมไม่ต้องปักผมถือไว้ให้
โอเคคุณถือมานะ
ผมถืออยู่คุณเห็นไหมล่ะคุณเห็นทางป่ะ
มองสว่างเลยคุณอาร์ตคุณว่าตรงนี้ลึกพออย่างคุณอาร์ต
เออ พอแล้วคุณดูเอเรียด้วย
พอแล้วเหรอ เอาละตอนนี้เอามันว่างงานแล้วเห็นไหมเนี่ยเอาละเดี๋ยวเราจะสั่ง
อ้าว
Digger Area มานี่เดี๋ยวดูนะคุณอาร์ตมันก็จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยในโซนที่เราเนี่ยสั่งขุดไว้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันกดโหลดปับปับปับแล้วมันอยู่ไหน
นี่ไงมันก็ขุดในส่วนที่ลึกที่สุดก่อนเว้ยคุณอาร์ต
เฮ้ยนี่ไงโอ้โหมันขุดมาแล้วว่ะ
ฮะมันขุดเสร็จแล้วใช่ไหม
เฮ้ย นี่มันขุดมาถึงลึกข้างในข้างในเห็นแล้วเราเห็นแล้วเว้ยผมเห็นแล้วเว้ย
ผมบอกแล้วคุณอาร์ตผมบอกแล้วตอนนี้เนี่ยคุณอาร์ตเรามาดูเรื่องแต้มของเรากันดีกว่าฮะ
เฮ้ย ว่าไงครับ ครับผม
แต้มของเราตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 8,700 8,800 แล้ว
อ๋อแน่นอน
ขยายอาณาเขตของเราออกไปปั๊บ
บึบ
เดี๋ยวขึ้นไปดูดิว่าตอนนี้อาณาเขตของเราเนี่ยกว้างขวางแค่ไหน
โหผมว่ากว้างมากเลยนะดูทรงอะ
ผมว่านะมันขยายไปอีกเนี่ยจากเดิมเนี่ยจากกำแพงชั้น2เนี่ยตอนนี้เราขยายไปก่อนหน้านั้น5ช่อง
ใช่
และตอนนี้ก็เป็น10ช่องแล้วผมว่ามันน่าจะกว้างพอสมควรนี่โอ้
ชั้น 3เราต้องมาแล้วว่ะ
ชั้น2ก่อนคุณอาร์ตเดี๋ยวเรานะเนี่ยจะขยายชั้น2ของเราเนี่ยให้กว้างไปอีกนิดนึง
อ๋อฮะ
ชั้น2ของเราเนี่ยจะต้องกว้างขวางแบบค่อนข้างกว้าง
อ
เพราะว่าเรานั้นเนี่ยจะเป็นพื้นที่ในการเกษตรเราต้องมีไร่มีอะไรเนี่ยที่ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นฟาร์มต้นไม้ฟาร์มไก่ฟาร์มอะไรพวกนี้เนี่ย
ื ม อืม
เราจะเอาไปไว้โซนที่2หมดเลยเว้ย
โอเคผม get แล้วก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปวางเอาอิฐอะไปวางมุมตรง area ใหม่ๆเสร็จแล้วเราก็เอาชั้น2อะอิฐเก่าอะออกแล้วก็ไปใส่จุดใหม่
ห้าม ถูกต้องคุณอาร์ต ถูกต้องฮะ อาณาจักรของเราจะเจริญเว้ยคุณอาร์ตเดี๋ยวรอให้หินของเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นก่อนเห็นไหมประชากรของเราเนี่ยก็ขุดหินให้เราโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ย
สุดยอดเลยว่ะ
เฮ้ยแต่จะว่าไปเมื่อกี้การวิจัยของเราเนี่ยเสร็จแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ Mint and Shop เสร็จแล้ว
ไปดูดิว่าเอ้ยเรากดดูตรงนี้ได้นี่หว่านี่ฮะ
เออ
Mint and Shop ตรงนี้เนี่ย
อืม
กดไปเลยฮะเขาบอกว่าเราเนี่ยสามารถซื้อ seed นะฮะหรือว่าดินต่างๆนานาได้เว้ย
อ๋อเราสามารถซื้อได้ใช่ไหม
คือสมมุติเห็นไหมพื้นตรงนี้ที่คุณบอกว่าเฮ้ยโอ้โหไม่พอเนี่ยไม่พอเนี่ยซื้อได้
อ่า
แต่ซื้อด้วยอะไร
แต่ว่า เราต้องไปซื้อเราต้องไปดูที่เทคโนโลยีด้วยมันบอกว่าเราต้องไปซื้อขายที่เทคโนโลยี
นั่นแหละปัญหา นี่คุณดูนี่มิ้นเนี่ยเห็นไหมมิ้นเนี่ยเราสร้างได้แล้วผมสร้างมิ้นก่อน
อ่า มินนี่คืออะไรวะพวกนี้
เอาเป็นว่านะคุณอาร์ตไอ้มิ้นเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นพื้นที่ในการผลิตเงินให้เราเว้ย
มันเป็นเหมือนค่าเงินของในเกมหรือเปล่า
ถูกต้องฮะเมื่อเราเนี่ยจะผลิต
เออ
gold coin เนี่ยหรือว่าเหรียญทองนะเราก็ต้องมี
ครับ
gold มีทองก่อน
อ่ะไม่ใช่ปัญหาผมอะไปเจอแร่มาแล้วไง
แต่คุณอาร์ต
ครับ
เราเนี่ยสามารถใช้บรอนซ์เนี่ยมาผลิตเป็นเหรียญบรอนซ์ได้นะฮะ
เออเราก็ผมอะไปหาแร่มาให้คุณแล้ว
ไม่แต่คือเราจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ย เรายังไม่ได้ซื้อขายเลย
ใช่ไหมคือผมมองว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ใช้งานนะฉะนั้นเนี่ยเก็บไปก่อนก็แล้วกันนะเพราะว่าอะไรที่ยังไม่ได้ใช้เนี่ยก็อย่าเพิ่งสร้างเลยเปลืองประชากรเปลืองอาหารด้วยนะฮะ
เออ ใช่เรายังไม่รู้ไง เออเออเออเอาว่ะเอาว่ะ
เอาละตอนนี้เนี่ยคุณกำลังถมที่อยู่ใช่ไหมเราจะสร้างโกดังนี้คุณจะสร้างโกดังใหญ่ขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ไม่ผมเผื่อไว้ให้เฉยๆเว้ย
อ๋อถมเผื่อไว้ใช่ไหม
เออไม่ต้องคุณไม่ต้อง
อันนี้คุณอาร์ตตรงนี้เป็นรูอยู่นะ
ตรงไหน
นี่ตรงที่ผมยืนเนี่ย
ไม่มีแล้วเห็นไหม
เอาละตอนนี้เนี่ยคุณถมที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่ผมเหลือแค่ปิดข้างล่างเฉย
แล้วเราจะใช้อะไรในการก่อสร้างเจ้าสิ่งนี้ดีอะ
ๆผมแล้วแต่คุณผมแค่ถมที่ไว้ให้มันระดับเท่ากันเฉย
เอ้าโอ้โหแล้วทำอะไรดีวะเนี่ย
ๆอ่ะเราจงทำสิ่งที่แบบง่ายต่อเราแล้วสร้างความหนักใจให้คนอื่นดีวะ
เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมไปเลยคุณอาร์ต เฮ้ยคุณอาร์ตจะว่าไปเนี่ยก่อนที่เราจะทำโกดังเว้ย
ครับ ครับผม
ในระหว่างนี้เนี่ยเราไปช่วยกันขยายอาณาเขตกันก่อนไหม
ใช่เราดูหินก่อนหินเรามีเท่าไหร่แล้ว
เฮ้ย มีอยู่เนี่ยเหลืออยู่ที่150เดี๋ยวคุณอาร์ตจะว่าไป เอ๊ะหรือว่าเราต้องเตรียมเพิ่มพื้นที่ในการขุดหินแล้วมั้งเนี่ย
ชัวร์เลยคุณนี้
ระหว่างนี้คุณไปวางรอก่อนเลยระวังนะตอนกลางคืนเนี่ยซอมบี้มันอาจจะตบตูดคุณได้นะ
ก็ใช่ไงมันซอมบี้มันมาแน่นอนไง
อืมผมรู้แล้วทำไมมันหินเรามันหยุดการผลิตไปเว้ย
ทำไมวะ
มันนอน
อ๋อ
ดูมันขุดไปเยอะมากนะ
มันขุด
เราขุดพื้นที่ตรงอื่นไหม เนี่ย
ได้ดิ
เราขุดทะลุแบบยาวๆเว้ยแล้วตอนเช้าเนี่ยเราก็ค่อยมาสั่งให้มันขุดดีเปล่า
ดี
เออแล้วทำไมคุณไม่ขุดรูเดียวกับผมอะคุณไปขุดข้างๆทำไมวะ
เอ้าคุณก็เดินไปสองข้างไงฝั่งนู้นของคุณเราจะแย่งกันทำไมอ่ะ
อ๋อโอเคๆๆๆโอ้โฮคุณอาร์ต
ครับ
มุมด้านนี้เนี่ยเรียกว่ามันเริ่มแบบกลืนกินอาณาเขตลงไปในน้ำจะข้ามฟากแล้วนะ
เฮ้ยพวกเราอ่ะมีความใฝ่ฝันว่าเราจะขยายพื้นที่ไปฝั่งนู้นด้วยไหมเหรอ
ถ้าขยายอีกทีหนึ่งผมว่ามันน่าจะข้ามฟากได้แล้วล่ะ
เราก็จะไปถึงฝั่งฝันแล้วใช่ไหมเฮ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้โผล่มานะซอมบี้โผล่ยังโผล่อยู่นะ
ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ อ้อ อาใช่ผมเห็นแล้วแต่ผมบอกเลยว่าผมอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัย
คุณอยู่ตรงไหนวะน่า
ข้ามฟากมาดิ
ข้ามฟากเลยเหรอ
อาต่อไปเนี่ยเรานั้นเนี่ยน่าจะต้องแบบสร้างข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วอะทางเข้าทางออกของเราอะนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะวันนี้ซอมบี้ใหม่ว่ะตัวมันออกสีแดงๆมันไม่มีเสื้อแต่โคตรอย่างถึกเลยว่ะตาแดงแป๊ดด้วยอยู่เนี่ยคุณนี้มาแล้ว
ฮะ ไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันเข้าบ้านเราไปแล้วเหรอ
มันอยู่ข้างๆบ้านมันเจอผมมันเลี้ยวมาตีผมก่อน
อ๋อไหนๆๆๆๆซ้ายขวาซ้ายขวาคุณอาร์ต
คุณอยู่ขวาบ้านเราขวาบ้านเราถ้าเกิดคุณข้ามฟากมาอยู่ขวามือคุณเห็นผมยัง
โอเคๆๆผมเห็นคุณแล้วไหนวะโอ้โฮเดี๋ยวๆๆๆๆกำลังหาทางไปอยู่ผมกระโดดลงกำแพงมั่วซั่วไม่ได้นะผมตาย
เร็วๆ เร็ว ผมก็มีเลือดอยู่30อ่ะคุณนี้
เอาละผมมาแล้วคุณอาร์ตเฮ้ย
เนี่ยไอเนี่ยมันคือศัตรูใหม่ของเราเว้ยดูดิดูหน้ามันดิ
มาแล้วไหนๆๆอุ๊ย อุ๊ยซอมบี้ตัวใหม่เหรอ
ดิมันถึกกว่าชุดเขียวอีกเห็นไหม
โอ้โฮตีกี่ทีวะเนี่ย
อ๋อระวัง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 
ตาแดงด้วยตาแดงด้วยนี่ไง
เห็นไหม
ผมบอกเลยนะ ผมบอกเลยว่านะเราเนี่ยอาจจะต้องยกระดับความปลอดภัยของเมืองเราแล้วเว้ยคุณอาร์ต
เห็นไหมมันถึงเวลาแล้วเว้ยจริง
เอออามาเรามารีบสร้างกำแพงกันดีกว่าคุณอาร์ตก่อนที่มันจะมืดอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากคุณดูแลเรื่องวางกำแพงก่อนนะ
เนี่ยผมกำลังวางอยู่
เออเดี๋ยวผมเนี่ยไปสั่งคนงานขุดดินก่อน เอาล่ะคุณอาร์ตผมว่านะเราอาจจะต้องพักไว้เพียงเท่านี้หรือเปล่าครับเพราะว่าซอมบี้มาแล้วถ้าสมมุติเราเนี่ยยังฝืนในการก่อสร้างตรงนี้ไปเนี่ยเราอาจจะโดนซอมบี้ตบตายก็ได้นะ
ผมเข้าใจได้ดีอยู่แต่เราต้องทำการปิดสักที่หนึ่งให้เรียบร้อยก่อน
โอเคคุณต้องระวังนะเว้ยว่ามีตรงไหนที่มันเป็นพื้นที่ในการปีนป่ายเข้าไปได้เนี่ยอาจจะมีปัญหาก็ได้
ใช่ผมกลัวอยู่วันนี้ผมกลัวอยู่
แต่ชั้นที่3เนี่ยไม่เป็นไรหรอกคุณอาร์ตเพราะยังไงเนี่ยซอมบี้มันเข้าในชั้นที่2อยู่แล้ว
ชัวร์อะไรครับ
มาแล้วคุณอาร์ตมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วเออล่วงไปแล้วโธ
หน้าคุณ อุ้ย่เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเอาละตรงนี้ผมคิดว่าฝั่งนี้เนี่ยน่าจะปิดได้แล้วซอมบี้มันน่าจะไม่เข้ามาแล้ว
เกือบไปแล้ว เราต้องปิด
มั้งนะ ไหนดูซิเช็คซิมันจะเดินเข้ามาหาผมไหมนะ
หินหมดหินหมดกรีดกรีดกรีดหินหมด
โอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้วคุณอาร์ตมาโอ้โหเดินมาชนหน้าเราเลย
เออ
ชนหน้ากันเลยทีเดียว
เออ
เอ้ยมันเดินเข้ามากำแพงชั้น3แล้วว่ะคุณอาร์ต
เฮ้ย มันไม่หยุดจริงว่ะพวกนี้ไอ้พวกกันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยไปยังไงเนี่ยมันก็ต้องเดินออกไปคุณอาร์ตพอมันเดินออกไปเนี่ยมันก็จะต้องไปติดที่กำแพงชั้น2อยู่ดีเว้ย
ชัวร์ชัวร์เลยชัวร์เลยคนนี้ชัวร์เลยปุ๊ตู้
ปึ๊บปุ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 ๊บเสียอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันผมตีมอ
นึกว่าโดนคุณโดนปะเนี่ย
ยู่ ไม่โดนไม่โดนระดับผมแล้วไม่มี บางทีก็คือขึ้นชื่อผมว่าผมตาย
ตาย
<laughs>
เอาเป็นว่าผมคิดว่าเราทิ้งไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าคุณอาร์ตแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยค่อยหาเวลาเนี่ยมาแอบทำเนาะ
ได้เลย <laughs> แอบทำเลยนะ
นะก็สำหรับในวันนี้นะฮะอาณาจักรของเราเนี่ยก็ได้พัฒนาไปไกลมากจนคุณผู้ชมอาจจะตามไม่ทันแต่ไม่ต้องห่วงฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยตามทันฮะ
จริงพวกเราอ่ะชอบทำอะไรกันที่แบบว่าสบายๆแล้วให้คนดูลำบาก <laughs> เออ
เอาล่ะคุณอาร์ตก็สำหรับในวันนี้นะฮะเรานั้นเนี่ยกำลังจะขยายกำแพงชั้นที่2ของเราออกไปนะฮะเพื่อเป็นโซนการเกษตรที่ใหญ่โตยิ่งขึ้น
ใช่แล้วครับผม
และพื้นที่ด้านในของเรานั้นเนี่ยก็ได้มีการปรับแต่งนะเห็นโรงครัวไหมไกลๆตรงนั้นฮะ
มีโรงครัวด้วย
พื้นที่ในการผลิตอาหารของเรานะฮะมาเป็นที่เรียบร้อยต่อไปนะก็จะมีโกดังเพื่อทำการคราฟของหรือว่าวิจัยสิ่งต่างๆนานาเพิ่มเติมขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับผม
ก็สำหรับในวันนี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะจ๊ะ
และสำหรับในวันนี้ต้องลาไปก่อนไปก่อนนะจ๊ะบายจ้าไปคุณอาร์ต
บายบายจ้าโหยิงกันใหญ่เลยยิงกันใหญ่เลยเออ
ปล่อยให้พลธนูของเราเนี่ยจัดการไปนะฮะผมคิดว่าบ้านเมืองของเรานั้นปลอดภัยอยู่แล้วไป
เออ เออพวกเรา easy จะตายปะ
นอนหลับดีกว่า